วันนี้ก็เป็นอีกวันที่เรายังอยู่เกาะภูตะแกนะคะ วันนี้ก็ลมแรงมากๆเลยนะคะ สังเกตได้จากเต็นท์ข้างบนเลยนะคะ ว่าลมแรงแค่ไหนนะคะ เราก็ตุนเสบียงไว้พอสมควรนะคะ
หลังจากเรามาเที่ยวที่ ภูกระแตนะคะที่เราอัพคลิปลงไปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็มาเจอนี่นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาเจอที่นี่นะคะ ที่นี่ก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ย เนี่ยทุกคน น้องปอนเจอควายด้วย ไม่น่าเชื่อว่าแถวนี้ก็มีนะคะ เยอะกว่าทางบ้านอีก น่าจะประมาณสิบถึงยี่สิบตัวได้เลยนะคะ เราก็ เหมือน เหมือนมาเที่ยวทะเลเลยนะคะ อันนี้มันคือตัวอะไรก็ไม่รู้ทุกคน
เฮ้ยปอนตัวนี้ทับแจวเลยแจวปอน
ทุกคนคิดว่านี่คืออะไรอ่ะ
งามงามตัวนี้
ไหน มีอีกไหม
ครับเบิ่งดูเผื่อ เอฟ ซี เขาจักว่ามันคือตัวไหน เดี๋ยวหัวบังแดด
เหมือนปิงเลยอ่ะ
เราก็มาเจอพืชใต้น้ำด้วยนะคะ น้องแบบ เหมือนปะการังด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะคะ
เป็นไงบ้างคะน้ำเย็นไหม
ร้อนๆครับ
น้ำร้อนเหรอ ไม่ร้อนเนี่ยเย็น น้ำใสมากๆเลยทุกคน
เหมือนเราเอาความทุกข์มาทิ้งไว้ที่นี่เลยนะคะ
เออเย็น
ทำชีวิตให้มีความสุขค่ะ เล่นน้ำไปเลยชิลๆ
เราก็มาดูเขียดตะปาดนะครับผม เขียดตะปาด โอ้ สดชื่นนะครับ
เฮ้ยโคตรดีเลย
น้ำคือใสนะคะ ใสมากจริงๆ แต่ไม่รู้ว่าทำไมในกล้องสีน้องขุ่นๆนะคะ ถ้าทุกคนมาดูด้วยตาทุกคนจะบอกว่าน้ำใสมากๆเลย มีน้องปลาตัวเล็กตัวน้อยด้วยนะคะ ชอบความมองกล้องของพี่ก้าวมากๆเลยนะคะ มองแล้วทำให้เรารู้สึกแบบขำได้เลยในทันทีนะคะ
ลึกเหรอคะ
ลึกมากเลย
ลึกขนาดไหน
เนี่ยต้องได้ว่ายตลอด
มันไม่ว่ายตลอดเลย อืม
ลึกมากเลย โอ้โห คือลงมาไม่ไม่ไกลนะครับ ลึกมากเลยนะเนี่ย
หลังจากที่เราเล่นน้ำมาแบบทั้งวันเหนื่อยมากๆ แล้วก็หมดสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ บรรยากาศช่วงที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินคือสวยมากๆ สวยจริงๆเลยทุกคน ถ่ายมุมไหน ฝั่งไหนก็คือสวยหมดเลย ส่วนนี้ก็ยืนรอเหมือนกับยายสาเลยนะคะเนี่ย ในเพลงเลยนะคะ พูดจบปุ๊บมีนั่งด้วย เหมือนรู้ว่าเรากำลังนินทาเลยนะคะทุกคน ช่วงค่ำๆนะคะ ถ้าเราลงมาถ่ายเนี่ยก็จะได้มุมแบบ เหมือนกับว่าตัวเองเป็นพระเอก เอ็ม วี อะไรอย่างนี้เลย ดีมากจริงๆ จังหวะค่อยๆนั่งคือน่ากลัวมากๆเลยนะคะทุกคน <laughs> หลังจากที่เราเล่นน้ำมาทั้งวันแล้วนะคะ เราก็ขึ้นฝั่งมาเพื่อหาอะไรกินนะคะ วันนี้อ่า เราก็ได้ เนื้อย่างนะคะ หรือหมูกระทะนั่นเองนะคะ มากินวันนี้ น่ากินมากนะคะ
ได้รางวัลตอบแทนเป็น
เดี๋ยวดูดูดู เอฟ ซี ได้ยินไหมเนาะเพิ่มเสียงขึ้นอีกนิดหน่อย ละเบอ เวลา
ท่อนนี้เป็นท่อนที่แบบ
เอ้ย
ไม่มีใครเสียงถึงที่จะร้องเพลงนี้ได้เลยนะคะ
น้องพบเขา เจ้าถ่ายโอนในความเป็นเรา
ยกให้เขาทีละน้อย
ไอ้วิ่งไขว่คว้า
ตามใจเจ้า
น้อง นี้ใส่เกียร์
พอเริ่มค่ำนะคะ เราก็ ตรวจดูภายในเต็นท์ของเรานะคะว่าเอ่อผ้าห่มหมอนอะไรครบไหมนะคะ ยังคงกินหมูกระทะชิลๆนะคะ ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศ รอบๆตัวของเรานะคะ ลมพัดเย็นๆนะคะ มีความสุขขนาดไหนดูพี่ชาญได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ